วันขึ้น 15 ค่ำเดือนอาสาฬหะหรือเดือน 8 เนี่ยหลายๆคนก็รู้กันแล้วนะครับว่ามีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนานั่นเองแต่นอกจากนี้ครับในวันเพ็ญเดือน 8 เมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นด้วยทั้งที่เกิดขึ้นในวันเดือนปีเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาและเกิดขึ้นในวันเดือนเดียวกันแต่คนละปีนะครับถ้าเป็นในเหตุการณ์สำคัญอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมารดาคือพระนางสิริมหามายาเป็นวันที่สิทธัตถราชกุมารบรมโพธิสัตว์เสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ก็คือเสด็จออกผนวด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์เป็นวันประสูติของพระอรหันตสาวกองค์สำคัญในสมัยพุทธกาลเลยนะครับองค์แรกนั่นก็คือพระราหุลผู้เป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเอตทัคคะในด้านเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือพระโสณกุฏิกัณณะผู้เป็นเอตทัคคะในด้านเป็นผู้กล่าววาจาไพเราะ เป็นวันบรรลุโสดาบันของพระอริยบุคคลหลายองค์มีพระอัญญาโกณฑัญญะที่บรรลุพร้อมกับพระพรหม 18 โกฏนางกาลีอุบาสิกาซึ่งเป็นมารดาของท่านพระโสณกุฏิกัณณะ ยักษ์สองสหายนะครับก็คือท่านสาตาคิริยักษ์ท่านเหมวัตยักษ์พร้อมทั้งบริวาร 1,000 ตน